สวัสดีครับ พบกันนะครับกับช่องซีชายไลฟ์สไตล์มอครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทำรั้วญี่ปุ่นครับ ตอนนี้เรากำลังเคลียร์พื้นที่นะฮะ เหมือนเดิมครับ คุณนายก็ตัดต้นอะไรเนี่ย เข็มที่มันลอดออกมานะฮะ นี่เราไปซื้อไม้ไผ่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำรั้วไม้ไผ่นะฮะแบบสไตล์ญี่ปุ่นกันนะครับ นี่แนวนี้นะครับตั้งแต่เสานี้ฮะจนถึงเสานี้ครับ เราซื้อไม้ไผ่ทั้งหมด4มัดฮะรับรอง มาดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ นี่ใกล้เสร็จครับใกล้หมด เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ นี่ฮะรั้ว4อันนะฮะก็มัดละ60 บาท ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะฮะที่เราต้องการทำไว้ อีกครึ่งหนึ่งก็อีก240 บาทฮะน่าจะรวมทั้งหมดรั้วนี้ก็500แน่นอนนะฮะ แต่ว่าวันนี้คงไม่ทันเพราะว่าไม่มีไม้แล้ว เลิกครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะฮะสำหรับการทำรั้วญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็ไปซื้อไม้ไผ่มาเพิ่มอีกนะฮะ อีก8มัดนะครับ ตอนนี้คุณนายก็เริ่มไปไกลแล้วเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำนะครับ นี่ฮะไปถึงตรงนี้เลยครับ นี่ไปสุดนี่เลยถึงประมาณกลางๆนู้น ให้มันพอดีกับเสานี้นะฮะ นี่ฮะสวนญี่ปุ่นของเรานะฮะใกล้จะเสร็จแล้วเหรอ ไปลงมือทำมันต่อดีกว่าครับเรียบร้อยนะครับสำหรับสวนญี่ปุ่นข้างบ้านนะครับ เป็นแนวญี่ปุ่นนะฮะมีศาลามีหินนะฮะเป็นกำแพงไม้ไผ่นะครับ นี่นะฮะก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะไว้จิบกาแฟยามเช้าหรือว่ายามเย็นได้นะฮะเดี๋ยวอาจจะมีปิ้งย่างกันเกิดขึ้นนะฮะหรือว่าชงชา <laughs> ก็ขอบคุณกับการรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย